ถ้ามีใครมาถามว่าพี่กุ้งเป็นหน้าม้าให้ balance UCore หรือเปล่า
ไม่อะค่ะเพราะพี่ศึกษาเองเขาไม่เคยโทรมาหาพี่มีแต่พี่โทรไป
บอบอเคยเป็นให้ไผค่ะ
ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ได้เป็นนะคะ
ทานมาเยอะมากเลยบ่ได้จ้างแม่เซิร์นหาในโทรศัพท์เอง
ไม่หน้าม้าเลยที่บ้านก็ยังมียาอยู่ตรงหัวเตียง
ผมล้านเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้เป็นหน้าม้าผมได้เป็นเซลล์ขาย
ก็แม่หน้าม้าจะสั่งมากินอีหลี
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหน้าม้า
เพราะคนนี้ไม่ไม่ไม่เป็นหน้าม้าให้ใครเป็นอันค่ะ
โอ้ยไม่มีเป็นประสบตัวเอง
เราไม่สนับสนุนแบบนี้ ถ้าไม่ดีเราจะไม่พูดเลย
ว่าได้เป็นหน้าม้าน้ำไผ่แล้วครับ
ย่าซื้อทานเองค่ะ
ไม่ใช่หน้าม้าอุตส่าห์มาถึงส่วนผมนี่
ผมไม่ได้เป็นหน้าม้าหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะประสบกับตัวเองมา
อุ้ยไม่น่ามาแต่จริงๆอ่ะเพื่อนของเราในบรรดาเพื่อนของเราหรือว่าใครที่สนิทเราเขาจะรู้อยู่แล้วกระปุกก็ยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
ทานจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นจริง ๆ ด้วยค่ะ
ไม่เป็นค่ะ อันนี้ประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมา
คือเราได้กินได้รับประทานแล้วเราก็สามารถคุยได้พูดได้ไง แต่คนที่ไม่ได้กินอาจจะมองว่าเออเป็นหน้าม้าอย่างที่ว่าแหละ